ต้องบอกเลยว่าเม็ดสีเขาแน่นชัดเจน สามารถจะกลบพื้นปากคล้ำๆได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ดูพื้นปากของลิกเลยนะคะ ที่เช็ดลิปแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ เรามาเจอกันในคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดนะคะ วันนี้จะมารีวิวลิปกลอสออกใหม่ของ laglace รุ่นนี้เลยทุกคน laglace Icy Glaze Gloss นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นลิปกลอสที่ทำเนื้อมาได้ดีมากๆ คือลิกมีการทดลองใช้แล้ว แล้วก็ชอบมากเลย เป็นเนื้อลิปกลอสที่แบบทาแล้วเหมือนกระเบื้องเคลือบนะคะ คือมันจะมีความแบบเคลือบปากได้ดี ปากดูนุ่มชุ่มชื้นอิ่มฟู ไม่ได้แบบว่าเน้นร่องปากแล้วก็ช่วยเบลอแบบว่าร่องปากได้ดีเลยนะ แล้วก็เนี่ยต้องบอกเลยว่าเม็ดสีเขาแน่นชัดเจน สามารถจะกลบพื้นปากคล้ำๆได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นลิปกลอสที่ทำมาตอบโจทย์คนที่พื้นปากคล้ำได้ดีเลยอะรีวิวให้ดูครบทุกสีเลยนะคะ ว่าแต่ละสีทาแล้วเป็นยังไง แล้วก็จะมีทดสอบความติดทนกันด้วย ดูเรื่องความชุ่มชื้นกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขามาแบบว่า box set นะ เพราะว่าในช่วงเปิดตัวเนี่ยเขาจะมีเป็นราคาโปรโมชั่นได้ไปในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลิปแท่งหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองหลายๆสีอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็น box set อย่างนี้ไปเลย เพราะว่าคุ้มมากๆนะ ประหยัดเงินไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เออ เหมือนได้ฟรีหนึ่งแท่งอะเดี๋ยวดูข้างในก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นโทนแบบว่าสีฟ้าชมพูนะคะ นะ แล้วก็ข้างหน้าจะเขียนว่า laglace Icy Glaze Gloss นะคะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น detail แบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้มือจับมันจะมีความนูนๆนิดนึง เปิดมาข้างในนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ด้านข้างก็จะเป็นสีของตัวลิปเลย แต่ละสีเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสีแบบไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม ตัวสีที่แท่งอะค่ะ มันก็ตรงกับตัวกล่องตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ด้านข้างก็จะเป็นชื่อสีบอกไว้แบบนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกัน มาในปริมาณ สอง กรัมนะคะ ราคาแท่งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ราคาถือว่าน่ารักมาก เผื่อใครที่ขึ้นมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ให้ดูพื้นปากของลิกเลยนะคะ ที่เช็ดลิปแล้วนะ เออ เมื่อกี้ที่ลิกทาลิปตอนต้นคลิปก็เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ของ laglace นะ ก็คือพื้นปากคล้ำของลิกเนี่ยจะมีความคล้ำบริเวณขอบปากแบบนี้นะ ส่วนด้านในจะมีความแบบอมชมพูนิดนึงนะคะ ก็คือต้องทาลิปหน่อยอะ ถ้าไม่ทาแล้วปากมันจะดูแบบซีดๆอะไรเงี้ย เพราะว่าปากเราคล้ำด้วยนะคะ อันนี้คือตัวแท่งของเขานะ อันนี้มีการใช้มาหลายครั้งอะทุกคนอาจจะเห็นว่าปริมาณมันดูลดไปแล้วนะ เพราะว่าใช้บ่อยมากนะ สีนี้สวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า laglace ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์นะคะ แบบนี้ ตรงด้านหลังจะเป็นชื่อสีแบบนี้นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็มีชื่อสีตัวอักษรด้วย Pixie Dust สีนี้เนี่ยจะเป็นสีชมพูใส glitter นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากกับการเอาไว้ทาทับลิปสีอื่นนะ แบบเป็นการทา top สีอื่นอะไรเงี้ย จะทำให้ปากเรามันดูมีความแบบอวบอิ่มขึ้น ดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มันดูแบบแบบปากมาดูจุบุจุบุทุกคน เออ มันดูแบบน่ารักมากเลยนะ applicator เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เฉพาะสีนี้นะ เบอร์ศูนย์หนึ่งจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ใสๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีความแวววาวแบบกับ glitter แบบกำลังดีมากๆเลยอ่ะ เนี่ยมันจะมีความแบบว่าละเอียดเล็กๆกับทุกคน เนี่ยสวยมาก เห็นไหม มันจะมีความแบบว่าเล่นแสงอะไรดีมากเลยเวลาทาบนปากนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนทา มันจะทำให้ปากอะดูชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็เติมเต็มร่องปากอะไรได้ดีมากๆเลยนะ นี่ กลิ่นหอมเลยนะคะ เวลาพูดเวลาขยับปากอะไรก็ขยับปากได้ง่ายนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันหนึบหนับหรือว่าเหนอะหนะปากเลย ปากเรามันดูมีความอิ่มฟูขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำว่าควรมีติดไว้เอาไว้ทาทับสีอื่นนะคะ ตัวลิปรุ่นนี้ของเขาเนี่ยจะมีใส่บำรุงมาด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมีใส่ไฮยานะคะ แล้วก็เปปไทด์ช่วยให้ปากเราเนี่ยมีความเรียบเนียนดูอิ่มฟูนะคะ แล้วก็จะมี shea butter ที่ให้ความแบบว่านุ่มชุ่มชื้นด้วยนะ แล้วก็ตัวเนื้อลิปของเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกเย็นๆนิดนึงเวลาทานะคะ ตามชื่อรุ่นเลย Icy นะ ต่อมาคือเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Got Fef นะคะ เป็นสีที่แนะนำเลยว่าให้มีติดไว้นะ เพราะว่าเป็นสีที่เอาไว้ทาเป็น base ในการกลบพื้นปากคล้ำๆได้ดีมากๆ คือถ้าหากว่าเราทาสีเนี้ยเป็นพื้นไปก่อน แล้วก็มีการทาลิปสีอื่นตามเนี่ย มันทำให้ลิปสีอื่นอะดูละมุนยิ่งขึ้นนะคะ นี่เป็นสีแบบนี้ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวทาให้ดูเลย นี่ พอเรามีการทาลิปสีอื่นตามอะไรเงี้ย มันจะทำให้ลิปสีอื่นอะดูละมุนยิ่งขึ้นกว่าเดิม เนื้อไม่หนึบนะรุ่นนี้บอกเลยว่าสบายปากมาก พอทาเดี่ยวๆก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นนะว่าเขาสามารถจะกลบพื้นปากคล้ำๆได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือทาเดี่ยวๆก็สวยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าเอาไว้ทาเป็น base จะเหมาะมากๆ แล้วก็เราทาลิปสีอื่นตาม ทำให้ลิปที่เราทาตามเนี่ยมันดูมีความแบบละมุนยิ่งขึ้นนะคะ สีจะดูมีความ soft ๆละมุน อืม สวยมาก สำหรับเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ แนะนำแต่งหน้าแบบว่าปัดแก้มโทนพีชหรือว่า pink ก็ได้นะคะ หรือว่าแต่งหน้าแบบแนว cool tone อะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากๆเลย หรือว่าถ้าเกิดใครที่มี blush on ของ laglace นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นแฟนซีอันนี้นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง กับ ศูนย์สาม หรือว่าจะเป็นตระกูล Baby Blush ของ laglace ก็ได้นะคะ อันนี้เนาะ หรือว่า อ่ะ อันนี้ก็ได้นะ มันจะเหมาะมากๆเลยกับเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่แนะนำเลยว่าต้องมีติดไว้เลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ทาคู่กับสีอื่นแล้วสวยมาก ต่อมาคือเบอร์ ศูนย์สาม Like a Virgin นะคะ เป็นสีชมพูหวานนะ สีนี้น่ารักมาก แล้วกลบพื้นปากคล้ำๆได้ด้วยนะคะ สีนี้ เห็นไหม เงาแบบว่ากระเบื้องเคลือบเลย นี่นะคะ ให้ดูเลยว่า กลบพื้นปากคล้ำๆของลิกได้แบบ เห็นได้ชัดเลยอะเนี่ย พอทา ถ้าเกิดว่าอยากจะให้สีเบอร์ ศูนย์สาม อะมันดู soft ลง แนะนำว่าใช้คู่กับเบอร์ ศูนย์สอง มันจะทำให้แบบสีที่เราทาเห็นอย่างเงี้ย มันจะดูมีความแบบเป็นชมพูที่ soft ลงกว่านี้นะคะ ถ้าหากว่าให้แนะนำการแต่งหน้านะคะ สีนี้ก็จะเหมาะกับการแต่งหน้าแบบ cool tone นะคะ แล้วก็ในตระกูล blush on ของ laglace เนี่ยลิก็จะแนะนำเป็นตระกูลนี้เลย เผื่อใครที่มีเนาะ ก็จะให้ใช้คู่กันนะคะ ก็คือเนี่ยใช้กับ blush สีดำอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตระกูล Baby Blush ก็ได้นะคะ ก็จะเข้ากันเลยนะ ทำให้การแต่งหน้าภาพรวมอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบว่าเป็นโทนสีที่เข้ากันด้วยนะคะ ต่อมาเบอร์ ศูนย์สี่ Teenage Dream นะคะ นี่จะเป็นสีชมพูติ่งแดงนะคะ สีนี้ก็สวยนะ รู้สึกว่าทาแล้วแบบหน้าสว่างขับผิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีกัน สวยมากสีเนี้ย คือจะบอกเลยว่าเป็นลิปกลอสที่แบบโหเม็ดสีเขาแบบแน่นมากเลยอะ แต่ว่าบางเบามากๆนะ เนื้อทำมาดีมากๆเลยอะ เออ มันไม่เหนอะเลยนะทุกคน เห็นไหม เนี่ยดูความเล่นแสงของเขานะ สีแบบ สวยมากนะ นี่จะเป็นแบบว่าชมพูติ่งแดงนะคะ เดี๋ยวลิกทาให้ดู จะทาแบบว่าบางๆก็ได้นะคะ หรือว่าทาว่าทั่วๆก็ได้ เพราะว่าสีเขาแน่นอะเนี่ยทาแล้วก็ใช้มือเกลี่ยอย่างนี้ก็ได้ เป็นอีกสีหนึ่งที่ลิกชอบเลยอะเพราะว่าเป็นสีที่ทาแล้วรู้สึกว่าขับผิวดีแล้วก็ขับฟันนะคะ ภาพรวมเราหน้าดู bright ดีนะคะสำหรับเบอร์ศูนย์สี่นะคะ แนะนำเป็น blush on ของ laglace รุ่นแฟนซีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ หรือว่าจะใช้กับตระกูล blush ดำก็ได้นะคะ อันนี้นะก็จะเข้ากัน หรือว่าจะใช้กับตระกูล Baby Blush ก็ได้นะคะ เข้ากันเลยนะ เผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยลิปสีนี้มันควรเหมาะกับอันไหนนะคะ ก็เนี่ยจับคู่มาให้แล้วนะทุกคนนะ ลองดูนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบว่าแนว cool tone อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นโทนที่เหมาะกับสีนี้เลย อืมต่อมาคือสี ศูนย์ห้า White Queen นะคะ เป็นสีที่ลิกชอบที่สุดเลยนะ มันจะเป็นสีออกน้ำตาลตุ่นๆ สวยมากทุกคน เดี๋ยวทาให้ดู สีนี้คือแนะนำมากสำหรับแบบใครที่มีสีผิวคล้ายๆกันนะ แล้วพื้นปากคล้ำแบบมันน่ารักมันสวยมากเลยสีเนี้ย นี่นะคะจะเป็นน้ำตาลแบบนี้ น้ำตาลตุ่นๆที่สวยอะเออ ทาแล้วหน้าดูไม่หมองนะคะ แล้วก็มันดูสุภาพแล้วก็เหมาะกับการใช้ทุกๆวัน แล้วแบบไม่แต่งหน้าทาสีนี้ก็สวยนะ มันทำให้ปากเรามันดูไม่ซีดอะแล้วก็มันดูแบบกลมกลืนไปกับพื้นปากที่คล้ำๆของเรา แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ดูแบบปากดูสุขภาพดีขึ้นนะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย คือทาแล้วมันดูกลมกลืนกับสีปากลิกดีนะ แล้วก็เป็นสีปากที่ดูสุขภาพดีขึ้นอะ มันจะมีความแบบติดออกแดงๆนิดนึงนะ สวยมากสีนี้ชอบมาก เป็นสีที่ชอบที่สุดเลย เบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยจะเหมาะกับการแต่งหน้า warm tone นะ สีที่ใช้ก็เป็นสีเบจหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น cool tone ที่เป็นแบบโทนสีออกตุ่นๆอะไรเงี้ย จะเหมาะกับเบอร์ศูนย์ห้าเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใช้ blush on laglace ก็แนะนำเป็นรุ่นของแฟนซีนะคะ เบอร์ศูนย์สองกับเบอร์ศูนย์สามของ laglace นะคะ ก็จะเหมาะกับเบอร์ศูนย์ห้ามากๆเลยนะคะต่อมาเบอร์ศูนย์หก Flare Up นะคะ จะเป็นสีแดงก่ำอมน้ำตาลนะ อันนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะคะ ทาแล้วปากมันดูแบบพุ่งขึ้นมาเลยทุกคน สีสวยมาก อันนี้เดี๋ยวให้ดู นี่จะเป็นสีแบบนี้นะ อันนี้เต็มแขนแล้วนะ นี่จะแดงก่ำอ่ะ มันจะมีความแบบว่าแดงที่ติดน้ำตาลนิดนึง คือทาแค่นี้แล้วใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้ทุกคน เนี่ย กลบพื้นปากคล้ำได้นะคะ เห็นไหมถ้าเกิดใช้ตัว applicator เขาทาไปเลยอะสีมันจะมีความแน่นกว่านี้นะ อันนี้ดิใช้แบบว่าแตะนิดเดียวแล้วก็ใช้นิ้วมือในการเกลี่ยก็ได้แล้วนะคะ กลบพื้นปากคล้ำๆได้ เบอร์ศูนย์หกจะเหมาะกับการแต่งหน้าแบบ warm tone นะ ใช้แบบว่าโทนสีน้ำตาลหรือว่าสีโทนแดงนะคะ หรือว่าจะเป็นโทนสีออกแดงตุ่นๆอะไรเงี้ย จะเหมาะกับเบอร์ศูนย์หกเลย หรือว่าถ้าเกิดจะใช้คู่กับ blush ลากานะคะ นั่นนะเป็นรุ่นแฟนซีเบอร์ศูนย์สี่อันนี้เลยนะคะ มันจะมีความออกแดงแบบนี้นะ จะเข้ากัน หรือว่าจะใช้คู่กับ blush ดำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้กับตระกูล Baby Blush ของ laglace ก็ได้นะคะ ก็เข้ากัน เดี๋ยวไปดูกันในช่วงทดสอบก่อนนะคะ ว่าตอนที่ใช้ลิปรุ่นนี้เนี่ย ในเรื่องของความติดทนเป็นยังไงบ้าง ความชุ่มชื้นเป็นยังไง ทาแล้วปากแห้งระหว่างวันไหม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงสรุปตอนท้ายอีกรอบนึงค่ะ
มาเจอกันในช่วงทดสอบนะ วันนี้ทาเป็นสองสีนี้ผสมกันนะคะ คือเบอร์ศูนย์สี่กับเบอร์ศูนย์ห้านะ สีน่ารักมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่ากลบพื้นปากคล้ำๆของลิคได้ตั้งแต่การทาครั้งแรกเลยนะ แล้วก็เนื้อลิปชุ่มชื้นดีมากอะไม่หนึบเลย แล้วก็เบาสบาย
ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบสามนะคะ ก็ผ่านมาประมาณสองชั่วโมงนะ แล้วก็ในระหว่างสองชั่วโมงเนี่ย กินพวกขนมดื่มน้ำบ่อยมากนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าลิปก็คือหลุดไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าชอบความ stain สีของเขานะ เพราะว่ามันยังเห็นสีที่แบบยังแบบติดบนปากอยู่ทั้งทั้งปากเลยอะเออ มันทำให้ปากเราอะดูไม่ซีดแม้ว่าเราจะมีการกินนู่นกินนี่อะไรไปนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือปากไม่แห้งเลย เราจะเห็นเลยว่าจะมีความแบบชุ่มชื้นให้เห็นอยู่นะคะ เห็นไหมความวาวๆอะไรเงี้ย ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบนึงนะคะ ก็ว่าจะทิ้งไว้ยาวๆเลยนะ ยังไม่เติมนะคะ นี่คือที่ทารอบแรกทุกคน อันนี้หลังกินข้าวหนึ่งมื้อเลยนะคะ ก็มีความมันด้วยนะ ก็คือหลุดไปเพิ่มนะคะ แต่จะเห็นนะว่ามีความสเตนของสีอยู่ คือปากดูไม่ซีดด้วยนะ แล้วก็เนี่ยผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้ว ปากลิกไม่แห้งเลย อืม เนี่ย มาเจอกันในช่วงสรุปนะคะ เมื่อกี้คงได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าแต่ละสีทาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ลิกทาให้ดูทั้งแบบไม่แต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้าเนาะ แล้วก็มีทาเบอร์ศูนย์สองคู่กับสีอื่นให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์หนึ่งใช้ทา top กับเบอร์อื่นๆเพิ่มเติมด้วย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีพื้นปากคล้ำเหมือนกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้ทาอยู่นะคะ คือเบอร์ศูนย์สองกับศูนย์ห้า เป็นสีที่ชอบที่สุดเลยนะ อันนี้คือชอบมาก เพราะว่ามันดูเหมาะกับตัวเองดีนะคะ แล้วก็อย่างเบอร์ศูนย์สองเนี่ยเป็นสีที่แนะนำว่าทุกคนต้องมีติดไว้เลยอะ เพราะว่าเป็นสีที่เหมาะมากกับเป็นเบสในการทาพื้นปากคล้ำๆของเราก่อน แล้วพอเราทาลิปสีอื่นตามเนี่ยมันทำให้สีลิปที่เราทาตามเนี่ยมันดูมีความ soft ดูละมุนขึ้นนะคะ แนะนำว่าเอออยากให้มีไว้เลยนะเบอร์ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์ห้าเนี่ยเป็นสีที่รู้สึกว่าเหมาะกับผิวตัวเอง เพราะว่ามันเป็นโทนน้ำตาลตุ่นๆที่ทาแล้วแบบสวยมากนะเป็นน้ำตาลที่ทาแล้วหน้าดูไม่หมองนะคะ เป็นโทนสุภาพ แล้วก็ทาแบบไม่แต่งหน้าก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดีอะ เออ มันเป็นสีที่แบบเหมือนสีปากเราในเวอร์ชั่นที่ดูแบบปากสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทาแบบแต่งหน้าก็สวยนะ ก็เลยแนะนำเป็นสีสองสีนี้ที่ชอบที่สุด ในเรื่องของเนื้อลิปอันนี้ชอบมาก เพราะว่าเป็นเนื้อลิปกลอสที่ทำมาแบบเม็ดสีมีความแน่นชัดเจนนะคะ แต่ว่าก็ยังให้ความเบาสบายปาก ไม่รู้สึกว่ามันเหนอะหนะหรือหนึบปากเลย ตัวเนื้อลิปเนี่ยมีความเคลือบริมฝีปากได้ดี ทำให้ริมฝีปากเนี่ยมันดูมีความอวบอิ่มขึ้น ดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็เติมเต็มร่องปากได้ดีมากๆเลย ใครที่มีร่องปากชัดหรือว่าปากแห้งมากๆ อยากให้ลองรุ่นนี้ เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้นานมากเลย จากที่ลองมานะ คือแบบเนื้อลิปชุ่มชื้นนานมาก ในระหว่างวันน่ะปากไม่แห้งเป็นแผ่นๆ แล้วก็ไม่เน้นร่องปากเราเลยนะคะ แล้วก็มันช่วยทำให้ปากเรามันดูสุขภาพดีขึ้น ดูมีความอวบอิ่มขึ้น เรื่องความติดทนเนี่ยอันนี้ก็ชอบนะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลิปกลอสก็จริงนะคะ แล้วก็เวลาที่เรากินข้าวไปอ่ะมีหลุดไปแต่ว่า มันยังมีความ stain ของสีให้เห็นอยู่นะคะทำให้ปากของเราเนี่ยดูไม่ซีดหลังจากที่เรามีการกินนู่นกินนี่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออมันแบบติดทนดีมากๆเลยเดี๋ยวลิกให้ดูการเช็ดทำความสะอาดด้วยนะคือเม็ดสีเขาแน่นนะแต่ว่าเวลาที่เช็ดออกอะเช็ดออกได้ง่ายนะเนี่ยแต่จะเห็นนะคะว่าเขาจะยังมีความ stain ของสีเห็นอยู่เห็นไหมคะเนี่ยเห็นปะยังมีให้เห็นอยู่แล้วพอเราทาบนปากเนี่ยมันจะเห็นความ stain ชัดกว่านี้นะส่วนแพ็กเกจเนี่ยทำมาขนาดแบบว่าปุ๊กปิ๊กน่ารักมากๆเลยนะคะพกพาสะดวกนะแต่ว่าจะมีความต่างนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยหัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เบอร์ศูนย์สองถึงเบอร์ศูนย์หกจะเป็นหัวแปรงแบบนี้นะแบบนี้นะคะเออจะมีความต่างกันอยู่นะคะภาพรวมนะคะเป็นลิปกลอสที่ได้ลองแล้วชอบมากๆเลยนะคะเนื้อดีมากเม็ดสีอะไรมีความชัดเจนกลบปากคล้ำได้ดีเลยมีความติดทนนานนะคะกินข้าวอะไรก็ยังมีความ stain ของสีอยู่แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนานมากๆถ้าหากว่าซื้อแท่งเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าเกิดซื้อในช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะซื้อแบบว่าเป็น box set อย่างนี้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเท่ากับว่าเราประหยัดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเหมือนได้ฟรีหนึ่งแท่งเลยนะคะแล้วก็ได้ลองใช้ทุกสีเลยนะถ้าหากว่าใครเคยใช้ลิปกลอสรุ่นนี้ของ laglace แล้วนะฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ลิก็มารีวิวแล้วก็พูดในมุมมองของตัวเองนะผลลัพธ์มันก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับพื้นสีปากแต่ละคนด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะเผื่อใครที่แบบมีพื้นปากคล้ำเหมือนกันอยากรู้ว่าทาแล้วเป็นยังไงนะคะก็ถ้าหากว่าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้นะคะจะมีขายแล้วตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเขียนไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ด้วยนะคะก็ตามไปดูกันได้นะถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเพิ่มเติมนะคะติดตามได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูคลิปนี้กันเราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ